ฮารุโนะ ริน นินจาสาวผู้อ่อนโยนจากเรื่องนารูโตะ รินเป็นนินจาสาวสวยและอัธยาศัยดี ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว โดยเธอปรากฏตัวออกมาในช่วงอดีตของคาคาชิและโอบิโตะ นามสกุลของรินนั้นปรากฏในตอนแรกคือฮารุโนะ แต่จากมังงะในช่วงหลังระบุว่าเป็นโนฮาระ หรือเต็มๆก็คือโนฮาระรินนั่นเอง รินเป็นเพื่อนร่วมทีมของคาคาชิกับโอบิโตะ โดยมีมินาโตะเป็นโจนินที่ทำหน้าที่เป็นครู เธอหลงรักคาคาชิมานาน แม้ไม่เคยแสดงออกอย่างชัดเจน แต่คนที่มองดูเธอตลอดเวลาอย่างโอบิโตะรู้ดี รินรู้ว่าความฝันของโอบิโตะคือการได้เป็นโฮคาเงะ เธอจึงพูดให้กำลังใจโอบิโตะอย่างอ่อนโยนเสมอมา ในเรื่องความสามารถนั้น รินเป็นนินจาแพทย์พรสวรรค์สูงคนหนึ่งของโคโนฮะ เธอสามารถใช้วิชาแพทย์รักษาอาการบาดเจ็บให้ทั้งคาคาชิและโอบิโตะได้ตั้งแต่อายุยังน้อย โดยเฉพาะการที่เธอสามารถผ่าตัดปลูกถ่ายเนตรวงแหวนให้คาคาชิ ส่วนความสามารถในการต่อสู้นั้นยังค่อนข้างน้อย ในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่สาม ทีมของรินที่มีเธอกับคาคาชิและโอบิโตะได้รับคำสั่งให้ไประเบิดสะพาน แต่เธอถูกศัตรูจับตัวไปสอบสวนในถ้ำ ไม่นานคาคาชิกับคาบุโตะก็บุกมาช่วยเธอเอาไว้ได้ แต่ถ้ำก็ถล่มลงมาทับร่างกายด้านซ้ายของโอบิโตะถูกทับจนเละ รินถูกโอบิโตะขอร้องให้ผ่าตัดเอาเนตรวงแหวนของเขาปลูกถ่ายให้กับคาคาชิ และหนีออกจากถ้ำโดยทิ้งตนเองเอาไว้เบื้องหลัง รินกับคาคาชิกลับมาที่โคโนฮะอย่างปลอดภัยพร้อมกับมินาโตะ แม้จะเสียใจเรื่องของโอบิโตะ แต่ภารกิจในฐานะนินจาก็ยังคงต้องเดินต่อไป พรสวรรค์ในการควบคุมจักระทำให้รินถูกนินจาคิริงาคุเระลักพาตัว เพื่อนำไปเป็นพลังสถิตร่างสามหาง แม้จะถูกช่วยออกมาได้ แต่เธอก็รู้ถึงแผนการที่ต้องการที่ศัตรูจะต้องการใช้เธอเป็นเครื่องมือในการถล่มโคโนฮะ และเพื่อปกป้องหมู่บ้าน รินจึงตัดสินใจที่จะตายโดยเข้าขวางตัดสายฟ้าของคาคาชิ และตายลงต่อหน้าคาคาชิกับโอบิ